ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ หาตัว fast travel นะครับ เกม dying light 2 นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เล่นเกม dying light 2 อยู่นะครับ อาจจะเพิ่งเล่นหรือว่าเล่นไปสักพักแล้ว ยังไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะทำไมเกมนี้ map ก็กว้างนะ ทำไมมันไม่มี fast travel นะครับ หลักๆเลยนะครับ ที่คุณเห็นในภาพนะครับ คุณย้อนดูก็ได้ คุณต้อง ลงไปที่สถานีคือ คุณใน map อะแต่ละ map นะครับ จะมีสถานีรถไฟใต้ดินอยู่นะครับ คุณต้องลงไปนะครับ คุณหาให้เจอนะครับ มันลักษณะนะครับ มัน จะเหมือนกันในภาพนะ เดี๋ยวคุณดูนะครับ ดูนะครับ คุณพยายามหานะครับ พยายามหา ถ้าหาไม่เจอนี่คุณต้องทำ quest หลักไปก่อนนะครับไล่ทำ quest หลัก จะ quest ประมาณสัก quest ที่ ไม่เกิน quest ที่ 5 ที่ 6 นะครับ คุณก็จะหาสถานีรถไฟใต้ดินเจอนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย หาเจอนะครับ คุณสามารถลงไปได้นะครับ อย่าง Unlock Fast Travel นะครับ คุณจะเห็นไหมอันนี้ลักษณะสถานีรถไฟใต้ดินจะเป็นอย่างเงี้ย ให้คุณลงไปนะครับ ไปลุยกับพวก ซอมบี้นะครับ บางทีมันก็จะเป็นซอมบี้ระดับพวก elite อยู่นะครับ หรือว่าก็ เนี่ยคุณจะเห็นในภาพนะ Metro Station นะครับสถานีรถไฟนะครับ fast travel นะครับ บางทีก็จะเป็นที่ผมลงไปลุยนะครับ จะเป็นซอมบี้นะครับ ซอมบี้เยอะเลยครับ หรือไม่ก็จะเป็นโจรนะครับ แล้วแต่สถานีไหนนะครับ ผมปลดไป สัก 3-4 สถานีนะครับ แต่ละ map มันจะมีสถานีรถไฟใต้ดินอยู่ให้คุณลองหาดีๆนะครับ หาดีๆ แล้วก็ลงไปลุยนะครับ พอว่าลุยกับพวกโจรหรือพวกซอมบี้เสร็จนะครับ มันจะยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คุณต้อง มันจะให้กระโดดนะครับ ไปเปิดไอตัวเหมือนกับเครื่องกำเนิดไฟนะครับ ผมคิดว่าคุณต้องโดดได้นะครับ โดดไปโดดมาอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ มันจะเป็นพวกบันไดบางทีขาดอะไรบ้างนะครับ ก็หาที่เกาะหาที่โดดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ไปเปิดไอตัวเครื่องกำเนิดไฟก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการเปิด fast travel นะครับ ในเกม dying light 2 นะครับ หลักๆ คุณต้องหา สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ เนี่ย Metro Highway นะครับ แต่ละ map มันจะมีทุก map เลยนะครับ มีอยู่ที่หนึ่งนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นประตูนี้ก็โดดลงไปเลยนะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ